นะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทำเลดีค่ะ เส้นทางการเข้าออกเนี่ยสะดวกนะคะสำหรับด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยางเส้นหลักเลยนะคะ ทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ สวัสดีค่ะนางนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้นะคะเราก็มายืนอยู่อย่างบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงสวยนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทำเลดีค่ะ เส้นทางการเข้าออกเนี่ยสะดวกนะคะสำหรับด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยางเส้นหลักเลยนะคะ ทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นทางที่เชื่อมจากถนนสี่เลนนะคะ เส้น สองสองหก หรือถนนเพชรมาตุคานะคะ ไปยังตัวอำเภอพิมายนะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็จะอยู่ระหว่างอำเภอจักราชและอำเภอพิมายนะคะ ของเรานะคะจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนงิ้วนะคะ หมู่ที่ สิบแปด ตำบลหนองพวงอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะหันหน้ามาทางทิศเหนือ มีความกว้างที่อยู่ติดกับถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็จะมีความยาวจาก หน้าแปลงถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ก็จะเป็นที่ไร่นะคะ มีความต่ำกว่าระดับถนนนี่ก็ประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ก็ เป็นที่ไร่แปลงสวยนะคะที่มีดินดีค่ะและมีเส้นทางการเข้าออกก็สะดวกด้วยนะคะทำเลนี่ดีมากๆเลยนะคะบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะมีรถยนต์เนี่ยวิ่งสวนทางกันเข้าออกทั้งวันนะคะบริเวณรอบๆของเรานะคะก็จะเป็นที่ไร่ซะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีทั้งเป็นไร่อ้อยแล้วก็ไร่มันนะคะของเราก็จะเป็นที่ไร่เช่นเดียวกันนะคะดินดีมากๆค่ะลักษณะของดินเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนเลยนะคะดินร่วนที่เป็นดินที่ปลูกพืชผักอะไรก็งามนะคะสามารถที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะหรือจะมาทำเป็น สวนผสมได้นะคะทำเป็นสวนผลไม้หรือจะมาซื้อเอาไว้เพื่อให้เช่าทำการเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับถนน เพชรมาตุคานะคะทางหลวงแผ่นดินสี่เลนหมายเลขสองสองหกเนี่ยห่างจากแปลงของเราไปก็เพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็ส่วนอำเภอจักราชนะคะก็จะอยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณแปดกิโลเมตรนะคะโรงเรียนนะคะโรงเรียนประจำอำเภอโรงเรียนจักราชวิทยานะคะโรงพยาบาลจักราชตลาดสดเทศบาลนะคะก็อยู่ห่างแปลงที่ดินของเรานะคะไปเพียงแค่แปดกิโลเมตรนะคะก็ สำหรับ ของเรานะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอจักราชและก็อำเภอพิมายนะคะก็ไปยังอำเภอพิมายเนี่ยก็ประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรนะคะโรงงานน้ำตาลพิมายเนี่ยก็อยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณแปดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะส่วนปราสาทหินพิมายนะคะก็แหล่งท่องเที่ยวที่ สำคัญของอำเภอพิมายเนี่ยก็อยู่ห่างแปลงของเราไปเพียงแค่ยี่สิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับถนนมิตรภาพนะคะเราสามารถที่จะไปยังถนนมิตรภาพได้นะคะเส้น ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็ไปยังถนนมิตรภาพเพียงแค่ยี่สิบแปดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะตัวเมืองโคราชเนี่ยอยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็สามสิบกิโลเมตรนะคะและก็อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะคะก็เป็นแปลงที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะมีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนลาดยางเส้นหลักเลยนะคะแล้วก็เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดีนะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะเนื้อที่รวมอยู่ที่สิบไร่สามงานนะคะเจ้าของจะใจดีนะคะสามารถที่จะมาแบ่งครึ่งก็ได้สำหรับใครที่ ต้องการที่จะแบ่งเนี่ยก็สามารถที่จะมาแบ่งครึ่งซื้อได้นะคะก็ขายยกแปลงไม่แพงด้วยนะคะขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอจักราชมาเพียงแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะเป็นแปลงที่ดินที่น่าสนใจนะคะเป็นที่ดินที่ราคาไม่แพงราคาที่จับต้องได้ค่ะ ใครที่ ต้องการสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการแบ่งแปลงจะมาซื้อเป็นแบ่งแปลงเนี่ยก็ได้นะคะก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะที่ไลน์แอดของเราค่ะไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงนะคะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ